ทัวร์ลงหมอชลน่าน หลังพูดถึงก้าวไกลคำเดียว ชาวเน็ตถึงขั้นจี้ให้ลาออก ทัวร์ลงหมอชลน่าน หลังพูดถึงพรรคก้าวไกลคำเดียวกลางประชุมสภา ในการโหวตนายก ชาวเน็ตถึงขั้นจี้ให้ลาออก จากกรณีการประชุมร่วมกันของรัฐสภา เมื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย หลังจากสมาชิกอภิปรายเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็มีการขานชื่อโหวตนายกรัฐมนตรีคนใหม่ และเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที ในส่วนของสวลงคะแนนเห็นชอบให้ นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกเกิน หกสิบสอง คะแนน เมื่อรวมกับเสียงของสสพรรคร่วมรัฐบาลที่มี สามร้อยสิบสี่ เสียง ถือว่าได้เสียงเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง แม้ว่ารัฐสภายังลงมติไม่จบ แต่ได้เสียงโหวตท่วมท้นแล้ว โดยก่อนการเปิดโหวตนายกรอบสาม ทางพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลมีจำนวนเสียง สามร้อยสิบสี่ เสียง และต้องการเสียงของสวอีกแค่ หกสิบสอง เสียงเท่านั้น ก็เพียงพอที่จะทำให้นายเศรษฐาโหวตผ่านได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ อย่างไรก็ตามนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้กล่าวในการประชุมสภาโหวตนายกรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบุว่า ถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้ พรรคเพื่อไทยไม่มีทางจับมือกับพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาล เรารอ เราเป็นพรรคอันดับสอง สามารถที่จะแย่งชิงจัดตั้งรัฐบาลได้ ถ้ากลไกการเมือง รัฐธรรมนูญเป็นปกติ แต่ด้วยสภาพบังคับของรัฐธรรมนูญอย่างนี้ เราไม่ร่วมมือกันไม่ได้ แต่เราก็คิดผิด ยิ่งเราจับมือกัน ยิ่งจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ ย้ำเคยเอาหัวชนฝามาก่อน และเคยเจ็บมาก่อน มีประสบการณ์มาก่อน แล้วเราจะเอาหัวชนฝาทำให้ประเทศ และพี่น้องประชาชนเสียหาย เราไม่ทำ งานนี้ทำเอาโซเชียลถึงกับเดือดระอุ แห่คอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียว